สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนการอ่านหลังไพ่ ของ Madison dealer นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือว่าเป็นตัวที่โชว์ก็คือจะเป็น Madison dealer หลังสีแดง ซึ่งหลังสีแดงมีความพิเศษตรงที่ว่ามัน out of stock นะคะ ก็คือมันเลิกผลิตไปแล้วใน Store Illusionist นะคะ แล้วก็ในเพจของเราก็ไม่มีขายแล้วด้วยนะคะสำหรับตัวสีแดงตัวนี้ แต่ว่าของเพจของเราเนี่ยนะคะก็คือเพจ ขายไพ่สะสมราคาส่งนะคะ ก็คือว่าจะขาย Madison dealer สีเขียว นะคะ ก็สามารถไปติดตามซื้อได้เลยนะคะ ราคา 690 บาท แต่ว่าทีนี้เนี่ย วันนี้จะมาสอนนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของการอ่านหลังไพ่ เนื่องจากว่ามีหลายคนถามมาเยอะมากว่ามันอ่านยังไงนะคะ จริงๆเนี่ยในส่วนของการอ่านหลังไพ่เนี่ย มันมีวิธี นะคะ ซึ่งมันจะเรียกว่า dealer system นะคะ Madison dealer system เดี๋ยวจะแจกหน้าเพจอีกทีนึง แต่ไงก็ตามเดี๋ยว สอนวิธีง่ายๆดีกว่าที่ตัวเองอะใช้ในการจำหลังไพ่นะคะ อันดับแรกคือต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะคะเป็น ไพ่โจ๊กเกอร์นะคะ หรือว่าเป็นพวกโฆษณาพวก double back อะไรต่างๆนะคะ ถ้าเรามาดูนะคะหลังไพ่ ถ้าเรามาดูนะคะหลังไพ่ก็คือว่า ทุกดอกทุกตัวนะคะ มันจะเหมือนกัน คำว่าเหมือนกันหมายความว่ามันจะไม่มีดอกทึบเห็นไหมคะ ตรงรู ระหว่างดอกนะคะ จะไม่มีรูทึบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมล่างขวามุมล่างซ้ายอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะไม่มีมุมทึบนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวไพ่ นะคะ ที่เป็นตัวที่ทำมาแล้ว หรือว่าเป็นตัวที่มีดอกหรือมีเลขนะคะ ถ้าเราจะมาสังเกตทางมุมบน ด้านซ้ายมือนะคะ มันจะมีการ mark อยู่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีการ mark เอาไว้อยู่นะคะ ซึ่งแต่ละดอกแต่ละเลข จะไม่เหมือนกันเลย ทีนี้ เรามาดู เรื่องแรกก่อนดีกว่า ก็คือการแยก ตัวดอกนะคะ ดอก ก็คือว่า ตัวนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือ ตัว เป็นตัว โพดำนะคะ ถ้าเรามาสังเกตนะคะ โพดำ โพดำ เวลาเราดูดอกนะคะ เราจะให้ดูดอกตรง ฐาน M ตรงฐาน ถ้าไพ่เนี่ยก็จะอยู่มุมซ้ายบนใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะดูที่ตัว M ด้านล่างเห็นไหมคะ เราจะเห็นดอกแล้วเห็นไหมคะ ก็คือว่ามันจะมีรูหนึ่งเป็นรู รูหนึ่งเป็นทึบ นะคะ รูหนึ่งเป็นรู รูหนึ่งเป็นทึบ เห็นไหมคะ ทุกอันจะเหมือนกันหมดเลย นะคะ ทุกอันเหมือนกันหมดเลย ก็คือพอหงายหน้ามาปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่าตัวนี้คือ ดอก โพธิ์ดำ นะคะ ดอกโพธิ์ดำนะคะ ทีนี้เรื่องของการดูไพ่เนี่ยมันต้องเป็นความจำแล้วก็การฝึกฝนด้วยนะคะ สรุปก็คือง่ายๆก็คือว่าถ้าดูดอกนะคะให้ดูตรงตัว M นะคะตรงฐาน ตรงมุมไพ่ก็คือมุมไพ่ด้านซ้ายด้านบนนะคะแล้วก็ เจาะไปที่ตัว M นะคะตรงอันแรกนะคะแล้วก็อยู่ที่ตรงข้างล่างขวามือนะคะจะเป็นมีรู1อันมีทึบ1อันซึ่งเหมือนกันค่ะ ก็คือถ้าเราดูฝั่งที่ตูดมันนะคะ ก็จะเจอเหมือนกันตัว M นะคะด้านล่างขวามือเห็นไหมคะก็จะมีตัวทึบอันหนึ่งแล้วก็มีรูอันหนึ่งนะคะ นี่ก็จะบอก ต่อมาเป็นดอก ข้าวหลามตัดนะคะถ้าเราดูทางด้านขวามือเราสังเกตตรง M ใช่ไหมคะตัวล่างตรงฐานล่างของ M นะคะเห็นไหมคะ ตัวนี้ถ้าเป็นข้าวหลามตัด จะไม่มีทึบเลยนะคะจะเป็น ตัวรูโล่งๆอยู่อันทั้งหมดนะคะ นี่นะคะก็คือนี้จะเป็นข้าวหลามตัด มาดูที่ดอก เป็นดอกจิกนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ ดูที่ บน ซ้ายมือนะคะแล้วก็ดูที่ฐานของตัว M นะคะก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะว่ามันจะมีเป็นรู ตัน มันจะทำรูตันไว้ทั้งหมดเห็นไหมคะ ที่ M นะคะตรงฐาน M ด้านล่างนะคะ จะเป็นรูตันทั้งหมดนะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นดอก ก็คือเป็นหัวใจนะคะถ้าหัวใจก็เหมือนกันค่ะก็ดู ก็จะมี ตันอันนึง เป็น ว่างอันนึงนะคะเป็นรูว่างอันนึงเห็นไหมคะ ก็จะเป็นเหมือนกันทุกอัน นี่ก็จะต่างกับ ถ้ามาเทียบกันกับตัว โพดำนะคะก็จะเห็นว่าเห็นตำแหน่งไหมคะของตัว M นะคะด้านล่างตัว M นะคะ ตัวหนึ่งจะเป็นรูแล้วก็มีตัน แต่ว่าถ้าจะเป็นหัวใจก็จะเป็นตัน แล้วถึงจะมีรูอย่างนี้นะคะก็คือใช้วิธีการสังเกตเอา ต่อมานะคะก็คือเรื่องของการดูดอกไปแล้วเราก็จะมาสอน ในส่วนของการดูเลขนะคะซึ่งเลขแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะคะ มีจุดสังเกตนะคะอยู่ตรง M นะคะตัว M ล่าง ซ้ายมือกับตัว M ที่มันหงายอยู่นะคะ ข้างบนขวามือเห็นไหมคะตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็จะไม่เหมือนกัน เนี่ยไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราเอาดอกนะคะ เอาดอกที่ต่างกันนะคะ ก็คืออันนี้เป็นคิงใช่ไหมคะ คิงข้าวหลามตัดกับคิงโพธิ์ดำนะคะ เรามาดูนะคะ ก็คือ M ทางด้านล่างนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดอกต่างกันถูกไหมคะ แต่ว่าในส่วนของ ตัว M ทางด้าน ซ้ายมือกับตัว M ตรงหงายด้านขวามือบนนะคะ จะเหมือนกันเห็นไหมคะ จะเหมือนกัน ถ้าเราเอามาเทียบทุกสำรับนะคะ อย่างตัว King นะคะ เราเทียบทุกสำรับเลย เราก็จะดูดอกตรงนี้เห็นไหมคะ ดอก จะต่างกันตัว M ขวามือล่างขวามือเห็นไหมคะ จะต่างกัน นี่ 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 แต่ว่า ตัว M นะคะ ตรงข้างล่างซ้ายมือ แล้วก็ตรงตัว M ที่มันหงายอยู่นะคะ จะเหมือนกัน เห็นไหมคะ นี่ก็คือว่า ต้องจำนะคะ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นแมมนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แมมนะคะ แต่ว่าคนละดอก เราก็จะมาดู M นะคะ ด้านล่าง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จะต่างกัน จะต่างกัน แต่ว่าพอมาดูที่ตัวการอ่านตัวอักษรตัวอักษรหรือว่าตัวเลขนะคะ จะเหมือนกันเห็นไหมคะ เพราะนั้นเนี่ยก็จะสรุปนะคะ สรุปได้เลยนะคะว่า เวลาเราอ่านดอกนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะดูที่ตัว M นะคะ ตัวแรกของมุมขวา มุมซ้ายของไพ่นะคะ มุมซ้ายของไพ่จะมีตัว M ตัวแรกนะคะ ที่ฐานของตัว M ด้านขวาล่างนะคะ จะเป็นตัวที่บอก ดอกนะคะ แล้วก็ตัว M นะคะ ด้าน ซ้ายล่างนะคะ กับตัว M ที่ตัวหงายด้านขวาบนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนที่บอกเกี่ยวกับตัวเลข หรือว่าตัวแจ็คแหม่มคิงอะไรต่างๆ ตัวอักษรอะไรต่างๆนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ คอนเซปต์นี้ก็จะใช้ ในส่วนของ ไพ่ทุกชุดนะคะ ไพ่ทุกชุดนะคะ ก็คือสามารถที่จะดูสังเกตนะคะได้เลย นะคะ ก็คือ ดูดอก นะคะ ดูดอก นะคะ แล้วก็ดูเลข ดูเลข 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 ซึ่งทุกอย่างตรงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าต้องใช้วิธีการฝึกฝนและจดจำนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะมาแชร์ แล้วก็สามารถที่จะมาสอบถามนะคะ เกี่ยวกับตัวไพ่ตัวนี้ได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะใน YouTube หรือว่าจะเป็นเพจนะคะ เราไม่ได้เน้นขายนะคะ แต่ว่าเราเน้นสะสม แล้วก็เน้นมาสอบถาม ข้อมูลเกี่ยวกับ เรื่องราวของตัวไพ่สะสมนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็น่าจะได้ประโยชน์กันบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยงั้นขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ